กินกับไก่ครับกินกับไก่ สองตัวครับสองตัว
ไม่
มีความรักมันอกหักเลย กินเหล้าขาวนี่ได้เมา
แล้วฮู้บ่ มึงบ่ต้องไปง้ออิหยังให้มันยาก ทำใจให้สบายบ่ต้องปาก
นี่บอกมันบอกมันจิตยก
ฮู้อยู่ว่ามันยากแต่มึงก็ต้องเฮ็ดใจ
เอาถอน หาแม่มัน
หลายเบิ่งคิวของ
ย่อย่อ
แม่
เงินโน่
ทบทวนอิหยังต่อหยังที่เก่า
กินกับไก่เหมือนกันครับผู้สาว
ผู้ฟังเอ้ย
ใน TikTok ใน Facebook ในคลิปเดียว
โอ้ยหนอคันมันเจ้าจะได้
ในช่อง YouTube ครับ
ยามงอนแล้วมาเป็นของอายซะแรงมาไอายสิเฮ็ดสุดคืนนอนตื่นมาไอายที่คืนซ้ำเก่า
โย โย่ พดน้ำหอม
คนงามเออ
กับไก่ครับ กับไก่กับไก่ ดับสองเดียวครับดับสองเดียวดับสองเดียว
ปากกันนับก็บาดนี้
มาเด้อมาเด้อผู้สาวไปจะกินน้ำผู้สาวสาวใน TikTok ในคลิปเดียวใน Facebook ในช่อง YouTube มาเด้อไปจะกินน้ำเด้อ
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปตะเม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะ
อารมณ์บ่ดีหรอก นี่ไผ
แค่นั้น
ยังไม่มีไผมาสนใจ
สุดสุด สุดใต้คอมเมนต์นะครับ ให้เป็นทองอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าอย่าให้มีถิ่มฟ้าคือจังดอกตัวอาย อย่าให้มีความทุกข์คือจังอาย ต้องกำแก้วดอกดามีแต่ขวดเหล้าขาวนี่แหละสี่ห้าศอก
บอกว่าหมอหมอ
คือจังเขา
ไผแมงก็ขาด กูว่าบอกกูนะไผ
น้ำท่อมครับ รอบไฟแดง ยุบไก่ ดงสักสี่หาสองน้ำหนึ่ง เนี่ยมาใช้อาเกียรหน่อย ฮะเอาใช้อาเกียรหน่อย
คันตัวผัวได้น้องสิเฝ้าไปหา บ่พอกันได้
สองตัวครับสองตัวไก่ตีครับ ดวกไก่ไก่หน่อยตีขาหักครับ เขาเฮือนดีได้ เขาเฮือนดีได้ดึกจนต้นเนาะครับเนาะ เปิดประตูว่าไดไม่แน่นเขาโลด มาเด้อกินน้ำกัน บ่ต้องสุกอยู่ดอก สิเนี่ยอย่าว่ากินเดียวมันสุกอยู่ เป็นตาสร้างบ่ครับลูกเซียวลูกเซียวลูกโมฮักครับ ไปขอพรไอ้ไข่สุขใจ เดือดแล้วครับดามเดือดแล้วเดือดแล้วฮอนแล้วฮอนแล้ว ไปกับปอทันคาย เป็นดารามั้ย
เป็นดารา
เด้อเป็นดารา พาลงช่อง YouTube TikTok Facebook คลิปเดียว โยโย่ ยิ้มนิดดิยิ้มใส่น้ำเออจังสันแล้ว เฮ็ดไก่ครับเฮ็ดไก่กินไก่เหมือนกันครับมากินกับไก่เหมือนกันครับ มาเด้อผู้สาวเด้อ สาวๆมาเด้อสาวๆ